สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพบกันนะครับผมกับแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับผมพี่น้อง ก็มาแล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขชอบออกวันจันทร์นะครับผมพี่น้อง หวยที่ออกวันจันทร์นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมพี่น้องเนาะ เป็นสูตรนะครับผมพี่น้องเป็นสูตรที่สูตรนี่หลุดยากนะครับผมพี่น้องสูตรที่หวยชอบออกวันจันทร์นะครับผมจะมีเลขเบิ้ลหรือบ่เบิ้ลก็ทำมาชมกันนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นสูตรที่งวดก่อนนะครับเนาะของวันอังคารที่ให้ไปนะครับผมพี่น้องนะ นะครับผมพี่น้องที่ได้รับชมนะครับผมก็สิมีโชคมีชัยอยู่นะครับผมเนาะพี่น้องเนาะก็ให้บ่หลายคู่นะครับผม เป็นสูตรคำนวณนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับงวดเมื่อกี้นะครับผมงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับผมพี่น้องก็แม่นมากนะครับผมเนาะก็เลยจะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผมเนาะ มาแบ่งโชคแบ่งลาภกับพี่น้องนะครับผมเนาะที่จับสูตรออกมาได้นะครับผมพี่น้องนี่นะครับผม สามศูนย์สามนะครับผมพี่น้อง นะครับที่แอดมินได้เสนอไปนะครับผมเนาะที่ได้บอกว่านะครับผมเก้ามานะครับผมเก้ามาบนเก้าต้องมาล่างนะครับผม แล้วงวดวันที่สิบหกมีนานะครับผมหกสามนะครับ หกมาบนนะครับผมหกก็ต้องมาล่างนะครับผมพี่น้องเนาะมันเป็นสูตรนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับหนึ่งเมษายนนะครับผม นะครับสำหรับหนึ่งเมษายนนะครับผมกับ สามมาบนนะครับสามก็ต้องมาล่างนะครับผมพี่น้องเนาะที่จะไม่มาพร้อมกันก็วันที่สิบหกตุลานะครับผม หกเอ็ดนะครับเนาะที่ไล่ย้อนหลัง จะไล่ย้อนขึ้นไปนะครับผมเนาะตัวนี้ก็ตัดก็เลยตัดขึ้นมานี่ส่วนมากนะครับผมเนาะ สามนะครับผมเนาะ สามสถิตินะครับผมเนาะจะเป็นเลขถ้าสามมานะครับถ้าสามมาบนสามก็ต้องมาล่างนะครับผมพี่น้องก็เป็นสูตรคำนวณนะครับผมก็ได้ออกมานะครับผมให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ในงวดวันที่ สิบหกที่ผ่านมานะครับผมพี่น้องเขาเต็มๆนะครับผมพี่น้องศูนย์สามนะครับผมพี่น้องเนาะก็หลุดแค่นี้สามแต่ว่าสามมาบนมาล่างนะครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องที่ชอบวิ่งชอบลูดนะครับผมเนาะจะมีโชว์มีใช่เลยล่ะครับผมพี่น้อง สำหรับตัวเลขที่ชอบชอบออกวันอังคารนะครับผมเนาะที่ทางแอดมินคิมนำโชคได้มานะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็มาชมกันเลยนะครับเนาะสำหรับเลขที่ชอบออกวันจันทร์นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผม ครับผมก่อนจะไปชมตัวเลขนะครับผมเนาะแอดมินก็ฝากนะครับผมน้องพี่น้องเนาะฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับผมพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์นะครับผมเนาะกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินด้วยนะครับเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับผมเนาะที่ทางช่องมานำเสนอนะครับผมเนาะ นะครับผมพี่น้องนี่นะครับผมเป็นเลขสูตรนะครับผมพี่น้องเนาะที่ได้มาแล้วนะครับผม เลขที่ชอบออกวันจันทร์นะครับผมเนาะ ที่จะออกวันจันทร์นี่ครับผมงวดนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็นวันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเนาะ นะครับ พี่น้องก็ลองจับตาเบิ่งให้ดีๆนะครับผมเนาะได้มาแล้วงวดนี้นะครับผมให้บ่หลายตัวนะครับผม ครับผมพี่น้องก็มาชมด้วยกันนะครับผมเนาะมาชมด้วยกันนะครับผมสำหรับสถิติที่ชอบออกนะครับผมพี่น้อง เป็นเลขที่ชอบออกครับจะไล่ขึ้นมาตั้งแต่นะครับเนาะปีหกสองนะครับผม วันจันทร์ที่เอาเอาย้อนหลังสี่ สี่ สี่งวดนะครับผมพี่น้อง วันจันทร์ที่สามสิบนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมเนาะที่ออกมานะครับของรัฐบาลนะครับออกมา ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่งนะครับ มานะครับผมพี่น้องเนาะ มานะครับผมหนึ่งกับหนึ่งนะครับผม มีบนนะครับหนึ่งก็ต้องมีล่างหนึ่งนะครับผมพี่น้องจับตาสูตรนี้ดีนะครับนะอย่าห้ามพลาดนะครับผมพี่น้อง มาแน่นอนนะครับผม นะครับ นะครับเห็นไหมเด้อพี่น้องเนาะ ห้าสี่หนึ่งข้างล่างนะครับผมก็จะออกแปดหนึ่งนะครับผมเนาะ ถ้าพี่น้องนะครับนอนลุ้น ห้านะครับผมห้าบนห้าล่างก็ต้องมาประมาณนี้นะครับผม มาดูวันจันทร์ที่สิบหกนะครับผมพี่น้องสิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม มานะครับผมพี่น้อง ห้าศูนย์สาม สี่สี่หกนะครับผม ล่างเจ็ดเจ็ด งวดนี้บอมานะครับผมพี่น้องเนาะ นะครับ ปกติจะคุ้มออกเจ็ดหกนะครับผมพี่น้องสงสัยจะเคลียนนะครับผมเนาะก็เลย บนมาหกล่างเลยบอมานะครับเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับผม มาชมวันจันทร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมแปดสามหนึ่งห้า ห้าหกเจ็ดนะครับผมงวดนี้กระบอมานะครับผมพี่น้องเนาะ ไม่มานะครับผม ตองงวดนี้บอมานะครับผมพี่น้อง นะครับผมก็มาชมนะครับผมพี่น้อง มาชมนะครับผมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม ล่าสุดนะครับผมเนาะที่มันออกวันจันทร์นะครับผมนี่คือล่าสุดนะครับผมเลขที่ออกหนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งนะครับผม ล่างสี่หกนะครับผมมานะครับผมพี่น้องเนาะ มานะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมล่างบนมาหกล่างก็ต้องมาหกนะครับผมเนาะ ทางแอดมินจะเก็บให้เบิ่งนะพี่น้อง สรุปแล้วนะครับผม สรุปแล้วงวดก้อนนี่มาสามนะครับผมเนาะสังเกตเบิ่งพี่น้องงวดวันอังคารนี่ครับ จะเข่าทั้งสามนะครับผมพี่น้องเนาะ บนมีสามล่างก็ต้องมีสามบนมีหกล่างก็ต้องมีหกนะครับพอออกวันอังคารนะครับผมตัวนี้ แอดมินก็เห็นให้เบิ่งนะครับเนาะ บนมีสาม ล่างก็ต้องมีสามนะครับผมพี่น้องเนาะไปกลับนะครับผมแม่นนะครับผมพี่น้องห้ามพลาดนะครับผมสูตรหวยออกวันจันทร์นะครับผมเนาะพลาดเดี๋ยวพี่น้องจะเสียใจนะครับผมเนาะแคปไปปึงเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็จะพามาชมนะครับผมเนาะเป็นสูตรนะครับผมพี่น้อง สูตรที่ได้งวดก่อนวันจันทร์วันจันทร์นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม จับได้นะครับผมหก สี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็เจ็ดนะครับผมเนาะ ที่ได้นะครับผมพี่น้องเนาะได้เจ็ดหกหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ออก หกหกหนึ่งนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ได้สี่หกหกสี่นะครับผมเนาะก็เข้านะครับผมพี่น้องเนาะตัวเลขสี่ตัวนี่ครับผมเป็นเลขที่คัดออกมาแล้วนะครับผมพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม กลับมาชมในงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับผมพี่น้องก็จับได้มานะครับผมเลขสามนะครับผมพี่น้อง เลขสาม เจ็ด แล้วก็หกนะครับผมพี่น้องแล้วก็สี่ห้ามพลาดนะครับผมพี่น้องเนาะสี่ตัวนี้มาแน่นอนนะครับผมจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังนะครับผมเนาะ นะครับแอดมินก็ฟันธงว่ามาแน่นอนนะครับผมเนาะพี่น้อง มาแน่ๆนะครับผมคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับผมเนาะสำหรับแฟนนะครับผมเนาะพันแท้นะครับผม ครับผมพี่น้องสำหรับเลขสามตัวนะครับที่ได้จับคู่ให้นะครับผมในงวดนี้นะครับได้ หกเจ็ดสาม นะครับ แล้วก็หกสี่ นะครับผมพี่น้อง ให้ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าในในสี่ตัวนะครับมาแน่นอนนะครับผม หรือพี่น้องจะดึงลงมาใส่เจ็ดสามเจ็ดสามลางน้ำกระไดนะครับผมพี่น้องแต่ว่ามาแน่นอนนะครับผมพี่น้อง นะครับ รับรองถ้าไม่ ไม่งั้นก็จะ เจ็ดหกสามแล้วก็หกสามหกสี่ประมาณนี้นะครับผมยังไงผมมาแน่นอนสี่ตัวนะครับผมพี่น้องเนาะ นะครับผมแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจ มาแล้วนะครับผมนี่งวดก้อนนะครับผมพี่น้องก็เข้าเต็มๆนะครับผม ศูนย์สามนะครับผมพี่น้องที่จับได้นะครับผมงวดนี้ก็ เอามาให้พี่น้องแล้วนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้ขอเขามานะครับเนาะก็ได้มาแล้วนะครับ เลขที่ชอบออกวันจันทร์นะครับผมพี่น้อง ในงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับผมเนาะก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมพี่น้องสำหรับ เลขที่ชอบออกวันจันทร์นะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมพี่น้องถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จังใดนะครับผมเนาะ พี่น้องที่ชอบก็กดไลค์นะครับผมเนาะกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้ทางแอดมินด้วยนะครับเนาะเพื่อพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับผม ครับผมพี่น้องกับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมพี่น้องแล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมแต่ก็พลาดยากนะครับผมสูตรนี้นะครับผมพลาดยากกับพี่น้องที่โชคดีนะครับผมในงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับผมเนาะก็ นี่ครับผมพี่น้อง เน้นเน้นเด่นเด่นๆเลยครับเนาะให้ไม่หลายตัวนะครับผมเนาะก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็มาลุ้นตามต่อนะครับผมเนาะสิเป็นมูรุจานะครับผมแต่ เอฟ ซี ฟันธงครับมั่นใจมาแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพี่น้องภายในสี่ตัวนี้นะครับผมสามเจ็ดหกสี่แน่นอนครับผมพี่น้องฟันธงนะครับเนาะเอามาแบ่งปันนะครับผมพี่น้องนะครับเนาะที่ไม่เคยนะครับ มีโชคมีลาภนะครับผมกับเรื่องหวยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะครับผมโชคดีทุกท่านนะครับผมถ้าแอดมินนะครับผมเนาะพูดผิดยังประการใดนั้นได้ไปนะครับผมเนาะแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับผมใน อี พี หน้านะครับผมว่าแอดมินจะได้ตัวเลขเด็ดๆทั้งใดมานะครับผมสวัสดีครับ